โอ้สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผมพ่อกับบ่าวอุบลคนไกลบ้านอีกเช่นเคยครับผม เฮ็ดหยังเนาะครับนี่
เฮ็ดตะโลค่ะ
เห็ดตะโลโอ้เอาไปต้มบ่ครับหรือจั่งใดครับ
บัวค่ะเฮ็ดสดเลย
กินสดเลยบ่
ค่ะ
กินแกล้มกับตำบักหุ่งจั่งซี้บ่ครับ
ค่ะ
ถุงจักบาทครับนี่
สี่สิบบาท
โอ้ส่วนมากเขากินกับหยังครับ
ถ้าคนใส่คนปลาคนอันนี้เฮาก็ได้
ใส่กับก้อย
ใส่
ก้อยก้อยใส่บางที่เขาครัวก้อยคือลาบ
ก้อยคืออัน ใส่บักพริกข้าวคั่ว เฮ็ดคือลาบหมูลาบหัวเฮานี่นะ
โอ
ลาบเฮ็ดตะลุ
้
ลาบเฮ็ดตะโล
แม่นบ่
มีปูกับลาบ
ใส่ข้าวคั่วหัวหอมแหน่เขาหั่น
อื ม โอ้
พริกผงแหน่พริกป่นแหน่ใส่เข้าหั่นโอ้ยแซ่บปานหยังผักชี
แม่นบ่ครับ
ก้อยไปใส่โพดได้แล้วก็ก้อย
หอม เออบางคนเพิ่นก็กินกับตำบักหุ่งสดๆโลดจังซี่นะค่ะ
แม่นบ่ครับเอาลองมึงดูเห็ดตะโลเอา
ไปลองเบิ่งค่ะ
สี่สิบบาท ใส่พริกข้าวคั่วยังเฮ็ดคือก้อยก็ได้ว่าติ
จ้าแม่แม่เฮ็ดคือก้อยอันหมูเฮานี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าอย่าใส่บักนาวเด้อ
แม่นบ่ใส่บักนาวบ่คือเลยแม่นบ่
จ้า แม่น
อืม อันบักลิ้นไม้จักบาทครับนี่
สิบบาทจ้ะ
โอ้ครับผม
หน่วยละสิบ
ครับเอาแต่นี้แหละครับเอาเห็ดนี่แหละครับผม อันนี้เห็ดหยังครับนี่
เฮ็ดนกแขกเฮ็ดมันมันปูบ้านเฮานะเพิ่นเอิ้น
โอ้ อืม
จานละยี่สิบบาทค่ะ
จานละยี่สิบบาทบ่ครับอืมครับผม โอ้หลายเนาะกบก็มีเนาะ กบโลจักบาทครับนี่ อืม ครับผม ครับ โอ้หมากพลูหมากสมอ มีเบิด ถั่วพูก็มี เห็ดตาโลว่าซั่นโอ้เป็นแนวใดเนาะ ไข่พ่อไข่ลูกก็มีพี่น้องเอ้ย
ว่ามันแพงเขาไม่ค่อยเอามากันเลยต้องทำ ทำแช่
โอ้ถุงบักนาวถุงละเจ็ดสิบพี่น้อง
อเมจ้าบักนาวค่ะของสวนเราเองค่ะ
อืมครับผม
เอากระลดให้ได้จ้า
แขกดำ ของบ้านๆครับผม
ค่ะของหน้ากับพี่ค่ะ
<laughs> โลจักบาทครับนี่
โลร้อยห้าสิบจ้ะ
อืม
โลร้อยห้าสิบที่หลังถือซอยน้ำเด่น
โอ้โลละสี่สิบบาท
เอาอยู่บอกค่ะเอาร้อยสี่สิบ
ครับเดี๋ยวย่างรอไปก่อนครับผม
เอาร้อยสี่สิบบาทที่หลัง
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาครับผม
ทั่วแล้วก็มี
โอ้มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย ตลาด เจไปไสมาบัดนี้ อืมแตง
เจ็ดศูนย์เด้อบ้าน
น่า
ศูนย์เจ็ดเด้อบ้าน
เฮ็ดตาโลกเขาว่าก้อยแซ่บเขาว่าข้อยเลยสิไปก้อยเบิ่ง
ค่อยสั่งอันนั้นค่อยกินบ่เป็นเด้
สั่ง เออข้อยกินเองแหละ
ค่อยสั่งมัน ที่รอให้เขาให้เขาใส่ขี้ให้อยู่
อืม ส้มผักเอาอยู่บ่หรืออันนี้
บ่บ่
เด้แม่งเอาอยู่บ่
ค่อยสั่งเขาใส่ขี้ให้แล้วไปทอดเอง
อืม
สดๆคุณ
บ่
มันกำลังใส่ขี้
โอ้หลายเนาะ ครับผม
มันกำลังใส่ขี้ให้จังไปทอดเอา
อ๋ออันนี้ตั๊กแตนเนาะ
จังกลับมาเอานี่สดๆนี่
อืมเออก็ย่างเถอะย่างมาพี่
เดี๋ยวน้องยางมันกัน
โอ้บักหอยเด้ <laughs> อยู่สิอยู่พุ่นอยากหลายว่าติเนาะ
สดๆได้นี่
อืม อิ่มแล้วเนาะมื้อหน้าอืมเอาไว้ให้มื้ออื่นบ่หรือจั่งใด
อะไรอีก
เจ้าเด้ เจ้าเด้ เจ้าอันเด้ ข้านเฮ็ดบ่
เด็บค่อยขี้หัก
บ่
ได้เห็ดปวกน้านอมให้มาแล้ว
นี่บ่
ขาอ่อนแล้วหนูอยากกิน น้านอมให้มาแล้วเห็ดปวก
อืม
ลำพักกาเด้อค่ะเด้อมาแกงปลาทูกระเจี๊ยบบ่จ้า
เฮ็ดตลกเขาว่าก้อยแซ่บว่าซั่น โอ้ผักพี่น้องหลาย ผักสดๆ
เบิ่งดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวบ่นี่
เก้าบาทค่ะสามกำหาจ้า
อืม
อ่อนดีค่ะ ตัวคู่กระไดแข็งกระได
ผักหุ่งพี่น้องเอ้ยพี่น้อง โอ้เป็ดก็มีตัวนี้
แล้วมันเป็นใส่ขี้ให้เขาต้องมาอีกสด
เอาแม่ผ้าปอกเดียวนี่สี่สิบบาทค่ะ
อืม
พ่อตะปอกแล้ว มาใหม่ไทยบ้านสังไทยบ้านเฮาเด้
ๆเนี่ย
มาละห้าบาทสิบบาทค่ะ
เบิ่งนู้นเนี่ย
สิบบาทจ้ะ
แกงหน่อไม้
อืม
ผักบุ้งน่ะสามมัดเศร้า บักตัวจะมาละเศร้าบักเขียน่ะก็เศร้าบาท
โอ้คุณน่ะ สามารถเช้าพุ่นน่ะติ๊กเบิ่งปาดผักบุ้ง
อันนี้จักบาทตัวนี้
สิบบาทจ้ะเอาไปเลยจ้ะหรืออื่นก็เก็บไง บักเขียน่ะเศร้าจ้ะเศร้าบาท
บักเขืออันเลย
บักเขืออยู่บ้านมีอยู่เต็มอยู่น่ะในถุงน่ะ
เอาไปเนียนเนียนบักเขือเด้
จ้ะ
บ่แม่นอันอยู่บ้านเฮาแหมมัน
เก็บมาจบ
มันอยู่หั่น
มันพอเนียนอยู่บ่อยู่บ้าน
โอ้ยบ่ได้หลายหมู่คืนเออ
อันบ่ เอา ปากกามาใหม่หมดแล้วไม่มีแล้วนะ
จ้ะ
อันนี้จักบาท
มันห้าบาทจ้ะ
เอามาใหม่นะ
โอ้ผักสดๆเลยเนาะเก็บมาจากสวนใหม่ๆเลยสิครับเนี่ย <laughs> อืม
แม่นค่ะ ลูกตาค่ะนุกไปท่าตะปอกเร็วนี่
ครับ
สี่สิบเป็นห้าสิบห้าบาท
บ่มีอัน ใบอันนี้หยังเขา
จะนั่ง
แม่น
โบที่ว่างกันเรียกค่ะเพิ่นขันขายนี่นี่ปกติสิใส่ขวดขายอยู่
อืม
สี่สิบห้าบาทจ้ะ
อยู่ว่างนี่
แม่นค่ะ อาวอนนี่น่ะน่าจะได้ยังบ่
มีมีมีน้ำจะนั่งก็มีอยู่ค่ะ
อืม สดๆเลยเนาะ
สี่สิบห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ
ครอบครัว
ตัวค่ะถุงละสิบ
ถุงละสิบบาทบ่ติ๊กเอาข้าวคั่วข้อยได้ข้อยย้านอยู่บ้านแม่บ่มีข้อยสิไปคั่วใส่นี่ พริกป่นเรามีอยู่ดอกเนาะเอาแต่บักข้าวคั่วแล้ว ไปไปคั่วใส่เห็ดตาโล
จักบาทของอันนี้
เพิ่นว่าเป็นแซ่บจั่งใดเพิ่นสิลองเบิ่ง
จักแล้วผมบ่เคยกินเด้
นี่เด้เพิ่นว่าอั่นคั่วใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นน่ะก็ได้
จ้ะ
<laughs> เห็ดตาโลแม่นบ่ครับ
ตัวแม่
ต้องต้องเฮ็ดให้มันสุกก่อนบ่แม่
พอ
สดๆเลย
ไปซ่าวน้ำออกแล้วก็ใส่ตะแกรงแล้วก็ร่องก็มาใส่ถ้วยไว้ แล้วพี่ก็ขัวลงหัวหอมซอยเครื่องใส่ข้นใส่
อืม แซ่บปานหยังว่าติ
บ่บ่บ่ต้องอันต้มอีกว่าซั่นเถาะ
บ่
สดๆเลย
สดสดกินสดสดกิน
ล้างให้มันสะอาดสะอาด
แต่ว่าล้างสะอาด
ล้างคือเท่าไปเลย จ้าล้างเท่า
อืม
แล้วก็ซ่าวขึ้นตะแกรงตะกองแกงแล้วก็น้ำปลาแดกหัว
อืม
หรือสิมีปลาทูมาบี้บี้ใส่
เฮ็ดคือลาบเผา
อืม
ลาบเทาหนูก็บ่เคยกิน
บาน เออแล้วก็พี่ข้าวคั่วใส่
อืม ไป
ซื้อรถ
เอาบ่แม่
มากเออมากแน่ไรก็เฮ็ดน้องตัว
เอาบ่แม่
แล้วแต่แล้ว เอาแล้วบ่อันข้าวคั่ว
เอาแล้ว
อืม
เอาใส่ด้วยกันก็ได้ขี้เกียจใส่
แล้วข้าวหัวเดี๋ยวไปยังขั้นข้าง
สามแปดสามยี่สิบสี่
เอาใส่พัดลมได้บาทหัว
เอาทางนี้จ้ะเอาทางนี้ เดี๋ยวเขาจะเอาใส่กี่รอแล้วก็ไป ไปซื้ออันนั้นก่อน
อืม
ซื้ออัน มื้อนี้อิ่มละ
อืม อืม
แกงหน่อไม้
ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยครับพี่น้องครับผม พบกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับและสวัสดีครับ